สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
ข้อ 9 นะครับ ก็ให้แก้สมการหาค่า x วิธีการก็เหมือนเดิมก็คือเราจะย้ายตัวแปรให้อยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็ตัวเลขก็ให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ในที่นี้ครูก็จะย้าย ตัวแปรไปอยู่ฝั่งขวาละกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ 4x อยู่ฝั่งเดิมไม่ได้ทำอะไรลบ 3x ตัวนี้ก็อยู่ฝั่งเดิมไม่ได้ทำอะไร ส่วนตัวนี้ 1.5x เป็นบวกย้ายไปติดลบ 1.5x ตัวนี้เป็นบวก 2.5 ย้ายไปก็ลบ 2.5x ตัวเลขย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ให้หมดฝั่งนี้มี 2.0 นี้บวก 0.5 ย้ายไปก็เป็นลบ 0.5 อันนี้ลบ 1.5 ย้ายไปก็เป็นบวก 1.5 2 ลบ 0.5 ก็ได้ 1.5 1.5 บวก 1.5 ก็ได้ 3 4x ลบ 3x ก็ได้ x นะครับ ก็คือ 1x 1x ลบไปอีก 1.5 ก็จะได้ลบ 0.5 ลบ 0.5 บวกอีก2ลบ 2.5 ก็เป็นลบ 3x เพราะฉะนั้น อยากจะหาค่า x มีลบ3คูณอยู่ย้ายไปก็ต้องย้ายไปหา ก็จะมีค่าเป็นลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่2